ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม NeverKla นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนการปรับให้ อักขระไม่ลอยนะครับไม่ใช่การปรับดินะครับเป็นการลงนะครับก็จะเป็นการลงฟอนต์นี่แหละนะครับทำให้แบบนี้ตัวหนังสือของเราอยู่ครบนะครับซึ่งปกติจะไม่อยู่ครบนะครับ โอเคครับผม ก็ปกติคือเวลาเราเล่นอะไรเนี่ยคืออักษรมันจะไม่ครบนะครับคือเราจะทำให้มันครบง่ายๆเลยนะครับแค่เราลงฟอนต์ โอเคนะครับสำหรับการลงฟอนต์นะครับผมก็จะให้ลิงก์นะครับก็สำหรับเครดิตนะครับก็เอามาจากมิสเตอร์โฟนทีทีนะครับแล้วก็โรลี่จังนะครับพี่โรลี่จังนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมก็เอามาสอนต่อนะผมไม่เป็นไรหรอกนะครับ โอเคก็เดี๋ยวลิงก์นี้ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับก็เข้ามาได้นะครับก็มาโหลดกัน ครับพอเราเข้าลิงก์มานะครับเราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลยนะครับ กดเลยโอเคนะครับพอดาวน์โหลดเสร็จเราก็มาที่ DPC เฮ้ยอย่าลืมออกเกมนะออกเกมก่อนนะครับ แล้วก็ให้เรามาที่ดาวน์โหลดแล้วก็เข้ามาไฟล์โอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นการแตกไฟล์นะครับก็ให้เรากดคลิกขวาที่ไฟล์ที่เราโหลดมานะครับให้เรากดแยกไฟล์ลงที่นี่นะครับหรือว่า extract here กดไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ แล้วก็ให้เรากด เนี่ยเข้ามาในไฟล์เนี้ยนะครับแล้วก็ครอบนะครับสองอันนี้นะครับแล้วก็กดคลิกขวา install นะครับ ก็ มันจะให้เรากดเยนนะครับเราก็ลงไปเลยนะครับซึ่งผมไม่ลงนะ นะครับเพราะว่าคือผมลงแล้วนะครับกดหยุดไป ไม่ทันละ <laughs> โอเค ก็ลงเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมก็สามารถใช้แบบยังไงแบบอักษรเต็มได้แล้วนะครับก็คืออักษรจะอยู่ครบถ้วนเลยนะครับเดี๋ยวลองเข้าเกมไปให้ดูนะครับว่าจะอยู่เหมือนเดิมไหมนะครับโอเคนะครับผมก็เข้ามาแล้วเราก็ลองมาเช็คได้นะครับ แผนที่สร้างเซิร์ฟเวอร์อะไรอยู่ครบนะครับ casual นะครับเกมสังหารอยู่ครบนะครับคืออยู่ครบทุกอย่างนะครับซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับนี่ดูนะครับ ครบหมดเลยนะครับ ลงง่ายๆเลยนะครับนี่นะครับ สุดยอดโอเคนะครับก็คือจะมีประมาณนี้เลยนะครับก็สามารถลงได้นะครับที่ใต้คลิป โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เนาะก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆอย่าลืมกด sub ส่วนใครๆก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับก็สำหรับการ donate นะก็สามารถ donate ได้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็ donate กันมาด้วยนะครับเพื่อจะได้เอามาทำคลิปนะครับแล้วก็สำหรับ1,000 sub นะครับก็จะมีกิจกรรมนะก็ช่วยกันกด subscribe เยอะๆนะครับผมโอเคแล้วเจอกันนะครับ